เธอมาเท่าไรก็จะรู้ ก็จะรู้
เย้ปรบมือปรบมือ ปรบมือ
นี่มีมีน้องๆมาแบบเซ็ตของกันรอแบบแล้วนะ
ครับผม
เอามามาแบบกันเยอะด้วย
ต่อไป
อ่าเรียกว่า
ไม่ต้องมองนะครับ
อ่าถ้างั้นเราแบบเราแบบเหมือนเราพีเราพีก่อนเลยว่าวงต่อจากเราเนี่ยเล่นกันเต็มเต็มวงแน่นอน
เต็มวงแน่นอนนะครับผม
อ่าเต็มแน่นอน
วงต่อไปสนามจะเต็มแน่
อ้าวไม่รู้ว่าเตรียมไม่รู้ว่าเตรียมเพลงกันมาเดือดมากไหมครับเตรียมเพลงกันมาเดือดแบบไหมครับ
ดูจากนักร้องแล้วน่าจะฟุ้งฟิงนะ นะครับผม
นะ หน้าแบบจะเดือดอยู่มีแบบ กีตาร์ของพี่ยอดด้วย
อืม อ่ะบ๊ายบาย
สวัสดี Morning เพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตเช้านี้กับหุ้นเมื่อวานกันก่อนเนาะ เริ่มจาก เอ พี โอ เอ พี โอ นี้โหดเกินไปนะ ตามไม่ทันหรอก คืออยากจะดึงก็ดึงกลับอย่างนี้เลยนะฮะ บ้าไปแล้ว ดูเปิด ช่วงท้ายตลาด ดึงขึ้นแล้วก็ดึงลงเลย แล้วก็ วันถัดมาก็ดึงกลับคืนมา โอ้โห โหดเกินไป เออ แล้วใจเรายิ่งบางๆอยู่นะ มาทำอย่างนี้ได้ยังไงนะ คือถ้าเล่นเล่นอย่างเงี้ย ถ้า stop loss ใน time frame ห้าทีนะฮะ จะอยู่ที่ สอง บาทถ้วน แต่ผมคิดว่าถ้ามันจะเอาอีกนะ คือดึงลงอีกเนี่ย ก็น่าจะหลุดภายในไม่กี่วินาทีก็น่าจะหลุดแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากระวังด้วยนะครับ เอ พี โอ ต่อด้วย บี แอล ซี อันนี้เด้งปกติ เป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับ บี ที เอส อ่ะ ก็ยังลงต่อนะครับ ถึงจะมีเป็นแรงแรงดึงกลับก็ไม่ไม่ได้มองว่ามีสัญญาณอะไรนะครับ ยกเว้นแต่ว่าเขาไม่หลุด ห้าจุดแปด แล้วกลับกลายเป็น V shape อ่ะ ถ้าเกิดวันนี้เขียวนะ ถ้า บี ที เอส นะ วันนี้เขียวแล้วเล่นอยู่ในโซนแบบ หกจุดศูนย์ห้า แบบนี้ได้นะ กลับตัวแน่นอนนะครับ กลับตัวก็ไปชนต้าน หกจุดสี่ศูนย์ อันนี้เล่นเล่นในกรอบเล็กได้ แต่ถ้าเกิดหลุดที่ ห้าจุดแปด แล้วก็ตัวใครตัวมันนะครับ ถัดมาโคโค่ยังคงพักตัวอยู่อันนี้รอลุ้นดูต่อได้นะครับ แอดไว้ แอดไว้พักตัวนะครับ อมตะ อมตะเนี่ยต้องบอกว่ามีเสียวตั้งแต่เช้าเลย เพราะว่าผมมาคิดว่าเขาจะหลุดไปแล้ว แต่ก็ไม่หลุดแล้วมีแรงดึงกลับเฉยเลยครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังสามารถดูต่อได้ครับ คอมเซเว่นก็ยังพักตัวนะครับ อ่า ดี ซี ซี อันนี้ไปเลย แล้วก็ชน สอง บาทได้มั้งนะชนนะครับ ชนแล้วก็ย่อ อันนี้เรื่องปกตินะครับ ชน spread นะครับ แล้วก็จะพยายามชน สอง บาทอีกทีนะครับ จนกว่ามันจะผ่านนะ ตรงนี้ stop loss อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ นะครับ ฮาน่า ฮาน่าก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับ แนวต้าน หกสิบถึงหกสิบห้า บาท เน็ตเบ เน็ตเบก็ยังพักตัวออกข้างอยู่ไม่มีอะไรครับ เอ็น อาร์ เอฟ ก็อยู่ที่เดิมของเขาไม่ไปไหนมาไหนทีครับ พี เอส พี นั่นไง นะโดนเอาอีกแล้วนะ พี เอส พี ตรงนี้ต้อง cut นะครับให้ stop loss ไปแล้วเนาะ Inset Inset ยังพักต่อข้างอันนี้ไม่มีอะไรครับ จี เอฟ พี ที ก็ยัง ยังสวยดูดีนะครับ แต่ว่าตัวนี้เออ บี ที จี ขึ้นย่อย ไม่สวยแล้ว ตัวนี้ต้องหยุดเล่นนะครับ ส่วน ดับเบิลยู พี เอช ก็ยังไปต่อได้นะตรงนี้ก็ระวังนิดนึงครับ stop loss จาก สิบ บาทกลายเป็น สิบจุดแปดศูนย์ อ่ะ แวะชมตลาดนิดนึงนะฮะ ดัชนี ก็ยังอยู่ในกรอบที่เราให้ไว้นะครับ เลขบนอยู่ที่ หนึ่งสามแปดห้า เลขล่างอยู่ที่ หนึ่งสามหกห้า วิ่งกันแค่นี้แหละนะครับ วิ่งชนล่างล่างขึ้นบนบนลงล่างประมาณนี้เลยนะฮะ ส่วน เอส ห้าสิบ เอส ห้าสิบ เนี่ย เนื่องจากว่ามันขยับขึ้นนะนะดูดูเซตใหม่อีกทีหนึ่งนะ เซตเนี่ยจะเห็นว่าแท่งแดงตรงนี้ใกล้โซนแนวรับมาก แต่ว่า เอส ห้าสิบ เนี่ย มันยังมันยังมีพื้นที่ให้ลงมาเล่นอีกเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครตามพวก ดี ดับเบิลยู นะครับที่อ้างอิงตัวเซตห้าสิบเลยครับ ก็จะต้องมองเป็น อ่า put ตามลงมานะครับ take profit จะอยู่ที่ แปดสามแปด ส่วน stop loss จะอยู่ที่ แปดห้าศูนย์ นะครับ เดี๋ยวมาดูหุ้นติดสแกนของวันนี้กันต่อเลยนะครับ ตัวแรกที่จะต้องระวัง ไม่ใช่หุ้นไม่สวยนะ บี เจ ซี นี่สวยใช้ได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าแรงขายมันกดลงมาลึกมาก เพราะฉะนั้น บี เจ ซี ในวันนี้นะฮะ ผมขอ จะต้องเล่นเหนือ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ถ้าอยากจะไปต่อ แต่ถ้าเกิดยืนไม่ได้เลยไม่ได้ อันนี้ไม่ไม่ต้องไปตามนะครับ แต่ถ้ายืนเหนือ หนึ่งจุดสองห้า ได้ น่าสนใจนะ มีโอกาสที่จะขึ้นไป test หนึ่งจุดสามสอง ได้อีกครั้งหนึ่ง ต่อด้วยตัว บี เจ ซี นี้ อันนี้เพ่นได้เลยครับ คือเละมากอ่ะ อันนี้ อันนี้เละเทะมาก หุ้นไซส์นี้ volume อย่างนี้นะ เทรดกัน ห้าสิบห้า ล้านหุ้นเนี่ยนะ หุ้นไซส์ยี่สิบสอง บาท คุณเอาแล้วกันนะ มันเป็นเงินกี่ร้อยล้าน ดึงลงได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นการเปิดขาลง อาจจะมีการเด้งได้แหละ แต่เป็นการเด้งเพื่อลงต่อทั้งหมดนะครับ แนวรับถัดไปของ บี เจ ซี อยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โห สิบหก บาทอ่าประมาณ สิบหก สิบเจ็ด บาทนะครับ แต่มันเป็นแนวรับเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้ว อาจจะใช้ไม่ได้นะ เพราะเพราะมันนานมากๆแล้วนะครับ แนวรับจิตวิทยาตรงนี้อยู่ที่ ยี่สิบ บาทครับ ต่อด้วย G-Able อันนี้ต้องถอยเลยครับ ไม่เล่นฮะ ตัวใครตัวมันเลยฮะ ถ้าหุ้นออกทรงแบบนี้นะ ไม่ต้องถามนะครับ stop loss ตรงไหน แนวรับตรงไหน ไม่ไม่มีฮะ ถอยอย่างเดียว แล้วก็เชษเชษนี่ก็ฝากระวังด้วยนะ เพราะว่า เข้ามาชนแนวต้านแล้วก็โดนกดค่อนข้างลึก วันนี้จะต้องเล่นเหนือ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เท่านั้น ถ้าเหนือไม่ได้ก็ปล่อยเข้าไปได้เลยนะฮะแล้วมีมี X เอ็กซ์ ดับเบิลยู วันไหนเนี่ยยี่สิบสามอ๋ออาทิตย์หน้าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไม่เป็นอะไรนะครับ ต่อด้วยตัว Health Lead คือหลายๆคนจะชอบอ่า ฟังผมวิเคราะห์แบบตัวไหนเป็นใบพัดเป็นใบพัดใช่ไหมไอเนี่ยใบพัด แต่เป็นใบพัดสีแดงแล้วก็อยู่ในโซนล่าง ไม่ได้ไม่ได้ดีนะฮะ <laughs> ใบพัดเหมือนกันนะแต่ตำแหน่งผิดเนี่ยก็มองว่าเป็นแรงที่มันจะลงต่อได้แบบง่ายๆเลยนะครับตัวนี้น่าจะหลุดนะสิบเอ็ดบาทน่าน่าจะหลุดครับ แล้วพอหลุดสิบเอ็ดบาทได้อย่างมั่นคงแล้วก็น่าจะไหลลงต่อนะครับผมว่าน่าจะเจอสักเก้าบาทกว่าๆของเฮลลีนะน่าจะลงแรงนะครับ แล้วก็มารีอันนี้อันนี้จบรอบแล้ว เรียบร้อย จบรอบจริงๆนะครับ อ่ะถัดมาเดี๋ยวเรามาดูหุ้นสวยของวันนี้มีใครบ้างเริ่มนะครับตัวแรก Neo เอาไว้เล่น day trade นะ ก็ นี่ time frame ห้าทียังสวยอยู่เลยนะครับเชงกระเดะ stop loss อยู่ที่ห้าสิบบาทถ้วนอันนี้ก็ follow ได้เลยนะครับเผลอๆเปิดโดดด้วยซ้ำไป ถัดมา เอส ที จี ที อ่ะ นี่พอดีมีมีน้องถามเข้ามาเนาะอ่ะเป็นเป็นน้องผู้หญิงนะครับถามมาแล้วก็บอกว่าเอ้ย อันเนี้ยเนี่ย อ่ามันสามารถที่จะเล่นตามได้ไหม โดยส่วนตัวน่ะถ้าเกิด ถ้าเกิดอ่าผู้เล่นนะครับสามารถทนรอการพักตัวได้ เออหรือจะรอดูการพักตัวก่อนก็ได้เพราะตำแหน่งนี้มันมันไม่ใช่ตำแหน่งซื้อ นะแบบ สิบจุดหก หรือราคาปิดเนี่ยมันมันไม่ใช่ตำแหน่งซื้อมันต้องรอดูการพักตัวถ้าเป็นการพักตัวลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ยครับส่วนอย่างนี้นะแต่เกิดเกิดตรงนี้นะเกิด สิบจุดห้า สิบจุดหก แถวนี้นะ ถ้าเกิดการพักตัวแบบนี้ใช้ได้ไม่มีปัญหา แต่การโผล่ขึ้นมาเหนือแนวต้านแบบนี้เนี่ยโผล่ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนกดให้คิดภาพ ก็คือ คนติดดอยตรงนี้ คนคนที่ดอยอยู่อะแล้วอยู่ดีๆราคาหุ้นมันทะลึ่งโผล่มา เหนือจากตำแหน่งที่ดอยคุณคิดว่าเขาจะทำยังไง อุ้ยลงทุนต่อไปเลย ไหนๆเราก็เป็นนักลงทุนระยะยาวอยู่แล้วกับข้อสอง ขายแม่งเลยกูติดดอยมาตั้งนานแล้วโอ้ยคิดว่าจะไม่ได้ขายแล้วเนี่ย นึกออกไหมคือคุณคิดว่ามันจะเป็นข้อหนึ่งหรือข้อสอง เออส่วนใหญ่ ร้อยร้อยทั้งร้อยห้าสิบ แม่งเป็นข้อสองหมดนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีแรงขายกดแต่ว่าให้เทสแรงขายกดดูดีๆถ้าแรงขายกดมันไม่มากนะครับแล้วมีการพักอยู่ในโซนแบบ สิบจุดสี่ เป็นเป็นต้นไปเนี่ยผมคิดว่าใช้ได้เดี๋ยวเราดูการพักตัวก่อนนะอันนี้ถือว่าสวยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ตำแหน่งซื้อนะ ถัดมา เอ็ม ดี เอ็กซ์ อันนี้เพิ่ง เพิ่งยืน ในตำแหน่งของการพักตัวจะเป็นการเริ่มต้นเทรนในกรอบใหม่นะครับแนวต้านก็มองตั้งแต่ สี่จุดแปด จนถึง ห้าจุดสอง นะให้รวมๆเอาไว้นะครับเพราะว่า volume มันน้อยนะเวลาโดนกดมันก็จะโดนกด ไส้ยาวมากพอสมควรนะแล้วก็ stop loss จะอยู่ที่ สามจุดแปด นะครับ ถัดมาคือ เอส ไอ ซี ที อันนี้กลับตัวขึ้นย่อย มีโอกาสเป็นต้นเทรนรอบใหม่ได้นะครับ stop loss จะอยู่ที่ สี่จุดหกหก แนวต้านกรอบนี้อยู่ที่ ห้าจุดสี่หก นะครับแล้วก็ ที เค เอส ที เค เอส เนื่องจากการพักตัวเกิดขึ้นน้อยมากเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะ run ตามแท่งไปเลยนะครับวาง stop loss ที่ แปดจุดห้าศูนย์ แล้วก็ run มันขึ้นไปแนวต้านที่ใกล้ที่สุดจะอยู่ที่ เก้าจุดสี่ห้า นะครับแล้วก็ตัวสีไทยสีไทยเนี่ยเนี่ยการพักถือว่าดูดีเลยนะครับไอตัว เอส ที จี ที อ่ะเนี่ยก็อยากให้เห็นการพักแบบนี้ แบบนี้ถือว่าใช้ได้นะครับวาง stop loss ที่ หนึ่งจุดสาม แล้วก็เตรียม run นะครับแนวต้าน หนึ่งจุดห้าสอง ถัดด้วยตัว จี ไอ เอฟ ที นะครับตัวนี้เกิด V shape แล้ววาง stop loss ที่ สี่จุดสามหก แล้วก็ลุ้นขึ้นไป test ที่ สี่จุดแปดศูนย์ ได้เลยครับ ถัดมาคือโรจนะอันนี้เบรกกรอบนะเบรกกรอบน้อยๆตรงนี้นะครับมีการเปิด gap น่าสนใจครับแนวต้าน แปด บาทนะ stop loss อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าศูนย์ ถัดมาคือวิภาเกิด V shape นะครับก็มองว่าทะลุแน่นอนครับ สองจุดสามสี่ stop loss อยู่ที่ สองจุดศูนย์แปด นะบางคนบอกเฮ้ยไม่คุ้ม เพราะแนวต้านมันใกล้เราไม่ได้มองแนวต้านนะผมผมใช้คำว่าทะลุโอเคไหมฮะ ทะลุแน่ๆนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครรับความเสี่ยงได้น้อยวาง stop loss ที่ สองจุดสองศูนย์ แล้วกันนะครับ ถัดมาคือ ออก นะฮะ เอ ยู ซี ที ตัวนี้นะครับเนื่องจากมันมันยก stop loss ได้ค่อนข้างไกลแล้วนะ stop loss จะอยู่ที่ เก้าจุดสี่ห้า นะครับแล้วก็กรอบแนวต้านผมให้ที่เดิมนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะบวกลบนะครับข้างบนก็จะอยู่ที่ สิบสองจุดสอง นะลบก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด บาทคือแนวต้านมันยังอีกไกลมากๆและกรอบมันทุกครั้งมันไปถึงได้หมดเลยนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาน้อยบ้างมากบ้างก็แล้วแต่รอบนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็วาง stop loss แคบๆเอาไว้ตามนี้แล้วกันครับ เก้าจุดสี่ห้า ถัดมาคือ เอส เอ็ม รอบใหม่อาจจะมาแล้วนะ ถ้าดูตามคลื่นชุดหลักเนี่ยคือมันก็ มันมาดีมากเลยเนี่ยดูดิ เออยก low ยก low ยก low นะครับ รอบนี้ไม่ต้องหวังไกลมากครับเอาแค่แนวต้านก็พอประมาณ หนึ่งจุดห้าศูนย์ แล้วก็ stop loss จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม ถัดมาคือ บี ซี พี กราฟไม่สวยครับ และเป็นหุ้นเป็นหนึ่งในหุ้นที่ผมเตือนมาตลอดทางนะที่มันเป็นขาลงชุดนี้นะครับเตือนตั้งแต่โซนมันหลุดแนวรับลงมาเลยนะ แต่ว่าพอมาถึงโซนล่างแล้วเนี่ยเนื่องจากมันใกล้ stop loss มาก สามสิบเก้าจุดห้า ยังไม่มีตำแหน่งซื้อใดๆเลยนะเอออันนี้อันนี้ พูดให้เคลียร์เลยนะ ไม่มีตำแหน่งซื้อไม่มีสัญญาณการกลับตัวตัวนี้ไม่ใช่ rejection ด้วยนะครับแต่ว่า เดาเอาว่ามีโอกาสกลับตัวแล้วเราก็ใช้อ่า สามสิบเก้าจุดห้า เป็น stop loss ได้ เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าวันนี้ ถ้าวันนี้นะ ปิดเขียวได้เล่นได้เลย แต่ถ้าวันนี้ปิดเขียวไม่ได้ ก็อย่าเล่นก็แค่นั้นนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ที เอ ซี ซี นะครับ ชุดใหม่มันกลับมาเร็วเกินไปนะ ถ้ามองว่าอ่ะ เสียทรงหรือ อ่า ขายหุ้นซื้อคืนหรืออะไร คือมัน มันสามวันเองครับลูกพี่ นี่วันที่ประกาศใช่ไหมสิบ สิบสามอยู่เสาร์อาทิตย์นะสิบสาม สิบสี่ สิบห้า มันกลับมาแล้ว เพราะฉะนั้นผมมองแก็บข้างบนตรงนี้เลยครับ เนี่ยแก็บเบอร์เริ่มเลยฮะ ยังมีแก็บให้เล่นประมาณ ห้าสิบ สตางค์ ถ้าคิดเป็นราคาหุ้นหุ้นตัวละ ห้า บาทเนาะ สี่จุดเก้าแปด เนี่ย ก็มี upside ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมคิดว่าไปปิดแน่ๆ เพราะทรงมันมาแล้วนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราต้องมี stop loss ผมขอใช้ stop loss ที่ฐานเลยนะครับ ซึ่งเป็นฐานของคลื่นชุด C นะครับ ก็คือ สี่จุดเจ็ดศูนย์ ไม่ควรหลุด ซึ่งมันก็ไม่หลุดนะฮะ ก็ถ้าหลุดก็ สละเรือได้เลย แต่ว่าตัวนี้นะมี ปันผลถึง เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ธรรมดานะ เป็นหนึ่งในตัวที่จ่ายปันผลได้ดีที่สุดในปัจจุบันนะครับ ใครที่ สนใจนะไปวางแผนหน้าเทรดอะไรก็ ไปได้เลยครับ ส่วนใครที่ถามคำถามที่ไว้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิปนะฮะ แล้วก็ ขอประชาสัมพันธ์ดังนี้นะครับ เนื่องในเดือนพฤษภาคมนะ ผมจะมีงานใหญ่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นสัมมนานะ ที่บล.พาย จังหวัดอุบลนะครับ ใครที่อยู่ใกล้นะครับ สามารถที่จะมาร่วมงานได้ก็เรียนเชิญนะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คืออาทิตย์หน้าๆนี้แหละ อ่า ใครที่อยู่ใกล้นะ อยากจะมาเจอตัวจริง เออ อยากจะมาปรึกษา นั่นนู่นนี่ก็สามารถเข้ามาได้ที่งานนะครับ แต่ว่าต้องแนะนำว่าโทรมาจองก่อนนะ โทรมาจองก่อนจะได้รู้ว่ามันเต็มหรือมันยังไม่เต็มนะครับ อ่า ยัง ยังมีเวลาในการสมัคร เดี๋ยวผมให้คอนแทคเอาไว้ตามนี้แล้วก็โทรติดต่อได้เลยนะครับ โอเค ถัดมา เดี๋ยวมาดูคำถามกันบ้างนะครับ รบกวนขอแนวโน้มพาโคน่าจะขึ้นตามผลประกอบการไหมคะ พาโค ผลประกอบการนี่ผมไม่ได้ติดตามเนาะเดี๋ยวผมมาดูให้ทีหลังนะครับตอนนี้แต่ว่าตัวคลื่นเนี่ยมันไม่น่าสนใจเลยนะฮะอดใจไม่ได้เช็คให้เลยแล้วกันนะ บอกว่าจะขึ้นตามผลประกอบการไหมผลประกอบการดีจริงๆครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เลยฮะไตรมาสแรกไตรมาสเดียวปีที่แล้วมัน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด แค่นั้นเอง เออเติบโตดีว่ะมาจากไหนวะกำไร มีปันผลด้วย เออ อันนี้ดูดีเลยนะครับ พี อี หล่นลงมาต่ำเลย แต่ต้องดู ต้องเข้าไปดูอีกทีหนึ่งครับว่ากำไรที่โผล่มาในไตรมาสนี้เกิดจากอะไรกันแน่ครับ ถ้าเกิดจากการขายของทิ้งนะฮะนี่อันนี้ต้องระวังอันนี้ก็ดอกจันเอาไว้แล้วกันนะว่าพาโก้ไปดูนะว่ากำไรที่มาในไตรมาสนี้มาจากอะไรนี่ผมไม่ได้ดูละเอียดให้นะแต่ผมมาดูงบเออมันมันบวกขึ้นมาจริงๆนะครับอ่าแต่ว่า มันไม่ค่อยสะท้อนเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยสะท้อนเท่าไหร่ตรงนี้ถ้าเกิดหลุด หนึ่งจุดหกสาม ต้องถอยแล้วนะฮะแนวรับแนวต้านโฮมโปร โฮมโปรไม่มีแนวต้านแน่นอนนะครับมีแต่แนวรับเนี่ยโฮมโปรก็แนวรับสิบบาทนะครับแต่คิดว่าหลุดครับผมก็ สาธุขอให้มันหลุด <laughs> ขอขอให้ไปเจอสักเก้าบาทหรือไม่ก็ต่ำกว่าเก้าบาทนะฮะก็จะดีมากเลยนะ สวัสดีครับอาจารย์รบกวนถามเชษโอเคอันนี้ตอบไปแล้วเนาะ เค ซี อี ทรงนี้เข้าได้ไหมคะเห็นใกล้ stop loss และเขียวเปิดโดดหวัง target สี่สามจุดเจ็ดห้า ได้ เค ซี อี สี่สิบสาม ตรงนี้เป็นไปได้นะครับ ส่วนเขียวเปิดโดดก็เป็นเขียวเปิดโดดจริงๆอ่ะใช้ได้นะฮะมี volume เข้ามามากพอสมควรด้วย รบกวนขอแผน บี บี จี ไอ ยังไม่มีของ แนวโน้มเป็นหุ้น turnaround ได้ไหมครับ turnaround ได้ไหมต้องต้องไปดูพื้นฐานด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ บี บี จี ไอ มันขึ้นมาแล้วนะอ่ะมันขึ้นมาแล้วในชุดนี้เนี่ยก็พยายามรับให้ได้สักห้าบาทแล้วกันนะครับแล้วก็แนวต้าน ห้าจุดแปดห้า ไม่ต้องหวังการ turnaround เล่นในกรอบแคบๆก็พอนะ ขอแนวโน้มวาหน่อยค่ะวาน่าจะเป็นขาขึ้นอยู่นะในปัจจุบันอ่ะนะครับขึ้นอยู่แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ ห้าจุดห้าห้า นะตรงนี้ stop loss อยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ห้า ครับ เค ที ซี ทุน สี่สิบสาม น่าถือต่อไหมครับ stop loss สี่สิบสอง ที พี สี่สิบห้า ก็ไม่ได้แย่นะ ใช่ไหมหรือว่ามันหลุด stop loss ไปละ เค ที ซี หลุดยัง ก็ก็ไม่ได้หลุดนะฮะทุน สี่สิบสาม ก็ไม่ไม่ได้แย่อะไร stop loss สี่สิบสอง นี่ถูกต้องอยู่แล้ว ก็ น่าถือต่อไหมครับ อันนี้แล้วแล้วแต่แล้วกันนะแต่ว่าแผนของคุณก็มีอยู่แล้วนะคุณกอล์ฟ เนี่ยแผนคุณมีครบทุกอย่างแล้ว แต่ว่าไม่ทำตามแผนก็ก็ได้ <laughs> แล้วจะมีมีแผนไว้ทำไมวะนะฮะอ่ะต่อครับขอแนวโน้ม เอส เค เอ็น ติดที่ ห้าจุดเก้า นานแล้ว เอส เค เอ็น ติดที่ ห้าจุดเก้า โอ้นานแล้วก็แสดงว่านานมากๆแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันไม่เคยถึง ห้าจุดเก้า เลยนะถึงล่าสุดก็คือปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ก็ถ้าเป็นผมนะขายทิ้งได้เลย <laughs> นะขายทิ้งได้เลยแนวโน้มมันกลับมาจริงๆแต่ว่ามันไม่มี float เลยเนี่ยเห็นป่ะหุ้นมันไม่มี float เพราะฉะนั้นแล้วขึ้นแรงก็ลงได้แรงเช่นกันนะครับ ขอแนวโน้มแนวรับแนวต้าน ดี ที เซน หน่อยครับทุน หนึ่งจุดสามห้า ดี ที เซน ทุน หนึ่งจุดสามห้า ตรงไหน ตรงนี้ ซื้อตอนที่มันมีสัญญาณกลับตัวใช่ไหมครับ จริงๆก็แนวโน้มเนี่ยมันมันเป็นการกลับตัวขึ้นย่อย เอาอย่างนี้ดีกว่าตำแหน่งซื้อไม่ได้เลวร้ายใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าควรจะมีแผนเลยนะ <laughs> ซื้อมามีทุนแล้วมาถามหาแนวโน้มแล้วแนวรับแนวต้านเอาทีหลังเนี่ยเออนะแนวรับก็รับไปแล้วแหละนะครับ แนวต้านก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่หก นะฮะ อาจารย์ข้าขอแนวต้าน Q House ค่าหลุดกรอบเดิมแล้ว ทุน สองจุดสองสอง แนวต้านเหรออ๋อแนวรับแนวต้าน อ่าแนวต้านต้องไม่มีสิ ใช่ไหมเพราะมันมันหลุดลงมา นี่ไง สองจุดศูนย์สี่ คุณราคาราคาน่ารักมาก ทุน สองจุดสองสอง นี้น่าจะได้ปันผลไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดซื้อเพราะปันผลเนี่ย ผมว่าไม่มีปัญหาหรอก เออ แต่ถ้าซื้อเพราะเก็งกำไรต้องขายทิ้ง โอเคไหม มันมันอยู่ที่เป้าหมายนะ Q House เนี่ย จ่ายปันผลปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เออก็ลองดูแล้วกันนะครับ ขอสอบถาม ขอสอบถามแนวต้านและ stop loss ซี บี จี ทุน หกสิบสอง ซี บี จี โอเค ผมว่า run ได้เลยนะ stop loss ตรงนี้ใช้เป็นตรงนี้ก็ได้ครับ เจ็ดสิบจุดเจ็ดห้า ได้เลยนะครับ แล้วก็ run ขึ้นไปนะฮะ เอ่อขอแบบตัวไหนน่าจับตามองในทุกๆเช้าคงจะดี จริงๆผมก็คัดมาให้แล้วนะคุณพี่นะ คัดมาให้ขนาดนี้แล้ว <laughs> ผมไม่ได้พาดูหุ้นทั้งตลาดเนาะนี่ทั้งวันก็มีไม่กี่ตัวก็มีมีอยู่ประมาณนี้ แล้วแผนเราก็บอกไปหมดแล้วอะเรา เราทำรายการเราไม่ได้แบบว่า อ้าวเช้านี้ทุกคนมามีอะไรบ้างมี ที เค เอส นะ เอส ไอ ซี ที ซื้อเลย M เอ็ม ดี เอ็กซ์ เนี่ยจัดการมันให้หมด อย่าให้เหลือ ซื้อมันให้หมด อ้าวทุกคนลุย ไม่ได้พูดอย่างนี้เลยนะ นึกออกไหม คือ เวลาทำนี่ก็แนวรับมายังไงทรงคลื่นเป็นแบบไหนก่อนหน้านี้ดูสิ ภาพรวมแนวโน้ม คือมันไม่มีประโยชน์เลยเหรอ ผมผมผมขอถามหน่อยนะมันมันไม่ได้มีประโยชน์ใช่ไหมหรือจะเอาแค่ชื่อหุ้นอย่างเดียว อืม บางที มันก็นิดนึงนะ เพราะว่าค่อนข้างเสียเวลานะครับ ในการทำคลิปวันหนึ่งผมว่าไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงเออในการทำก็ ให้มันได้อะไรหน่อย ดูดูแล้วต้องต้องได้อะไรมากกว่านั้นนิดหนึ่งนะ คนที่ไม่ได้ดูเขาอาจจะเพิ่งมาชมก็ได้นะอาจารย์ โอเคนะครับแต่ผมว่าน่าจะมีแต่ เอฟ ซี เก่าๆเนี่ยแหละนะครับ อาจารย์รบกวนขอ เอ ดับเบิลยู ซี ทุน สี่จุดหนึ่ง ครับ เอ ดับเบิลยู ซี ทุน สี่จุดหนึ่ง ถอยครับ ถอยเลยฮะ ยังทันฮะ <laughs> โอเคทำไมอาจารย์ให้แนวต้านไกลถึง หกสิบถึงหกสิบห้า บาทเลยล่ะครับ พอดีผมทำการบ้านตามสไตล์สอนหุ้นในกลุ่มสมาชิกแล้วไม่ตรงกับแนวต้านที่อาจารย์ให้ครับ หุ้นตัวไหนก็ไม่ได้บอกนะฮะ แต่ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นฮาน่าเนาะ ทีนี้ไม่ตรงกับสไตล์หุ้นในสมาชิกเนี่ย รบกวนอธิบายนิดนึงได้ไหมครับ เพราะว่าคนคนเดียวกันนะคือผมเนี่ยแหละเออผมก็สอนทั้งตัวนี้แล้วก็สอนทั้งสมาชิกเนี่ยเขาเพิ่งเป็นสมาชิกนะอ๋ออู้ไม่ได้เพิ่งเป็นด้วยเป็นมาตั้งแปดเดือนแล้วพวกคุณ บอกบอกหน่อยได้ไหมว่าถ้าทำการบ้านในกลุ่มสมาชิกแล้วมันได้เป้าตรงไหนหรือนะอ่ะมาดูนิดนึงนะตัวฮาน่าฮาน่าเนี่ยถ้าเกิดคุณถอยกราฟออกไปอีกนิดนึงสิ่งที่คุณจะเห็นก็คือกรอบ sideway ไหมฮะ เห็นไหมครับ กรอบ sideway ซึ่ง sideway มันอยู่ที่ตรงไหนครับ หกสิบสี่จุดเก้า เห็นไหมตัวเลขนี้ไม่ได้เป็นตัวเลขอุปโลกนะฮะแล้วมันก็เคยถึงมาแล้วสามครั้งนะฮะ แล้วถามว่าแนวรับเนี่ยมันรับอยู่ไหมมันก็รับอยู่นะปัจจุบันมันก็รับอยู่แล้วมันก็เด้งขึ้นเกิด double double bottom ด้วยในส่วนข้างล่าง เออ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้บอกว่ามันจะไปถึงภายในเอออีกสามวันห้าวันนะครับก็เตรียมใจได้เลยนะฮะไปจองรถเบนซ์ได้เลยฮะตอนนี้มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเอามาซื้อตัวนี้ตัวเดียวไม่ใช่ไม่ได้บอกอย่างนั้นนะครับเพียงว่ากรอบมันใหญ่มากอะอย่างอย่างยกตัวอย่างอะกรอบล่าสุดที่มันขึ้นไปถึงเนี่ยตั้งแต่สิบหกเดือนห้านะครับพอขึ้นไปถึงจริงๆเนี่ยยี่สิบสามเดือนแปดใช้เวลาประมาณสามเดือนนะฮะ กว่าที่จะขึ้นไปเนี่ย เออแล้วกรอบที่มันลงมานะฮะจากสิบสองเดือนสิบ ลงมาตรงนี้เนี่ยสี่เดือนสามนี่ใช้เวลาห้าเดือนนะฮะ คือ ระยะเวลาในการสร้างหนึ่งกรอบเนี่ยมันไม่ได้สั้นๆ แล้วมันไม่ได้ไปถึงง่ายๆเออนะก็แต่ว่าให้มองยาวๆไว้ก็คือกรอบบนอ่ะมันอยู่เท่านี้จริงๆโอเคเนาะ ขอแนวโน้มวิภาหน่อยครับทุน สองจุดสองหก ให้ไปแล้วเนาะใช่ไหม วิภาโอเคให้ไปแล้วนะครับ ขอแนวโน้ม บี เจ ซี อ่ะให้ไปแล้วนะครับ next ทุน เก้าจุดแปด เกิดอะไรขึ้นลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเอาเอาเล่าแบบสรุปสั้นๆง่ายๆแล้วกัน next เนี่ยมันทำรถไฟฟ้าใช่ไหม อ่าล่าสุดก็คือ ขึ้นเพราะรถไฟฟ้านั่นแหละ แต่มันก็ลงเพราะรถไฟฟ้าเหมือนกันเพราะตอนนี้จีนเข้ามาตีตลาดถ้าเกิดติดตามสถานการณ์ดูนะนะครับ รถอะไรที่เกี่ยวข้องกับรถไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้ราคาลงหมดเลย แล้ว next เป็นผู้ผลิตด้วย นึกออกปะเออมันก็ทำให้ ราคาที่ขายของ next ก็ต้องโดนกดราคาตามราคาตลาดลงมาเพราะว่าหนึ่งด้วยแบตเตอรี่ที่มันราคาถูกด้วยนะครับแต่ว่า next เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องแบบเอ้ยกูก็ผลิตมาแล้ว ต้นทุนแบตเตอรี่กูก็ต้นทุนตั้งแต่ต้นทุนเก่า เออนะมันมันก็จะเป็นปัญหาแบบนี้นะครับแล้วก็งบออกมาค่อนข้างไม่สวยเลยราคาก็ร่วงก็น่าจะลงต่อนะ น่าจะเหลือสองบาทกว่านั่นแหละผมผมเดานะเออแต่ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนถืออาจจะต้องขายออกมาแล้วนะครับประมาณนี้ สมัครสมาชิกแล้วมาเห็นคลิปเฉพาะสมาชิกแล้วแอบท้อคลิปเยอะมากไม่ดีเหรอ <laughs> เฮ้ยไม่ดีเหรอ เออเนี่ยเขาบอกว่ากำลังว่าจะสมัครขอรีวิวได้ไหมคะว่ามีอะไรน่าสนใจไหมว่างั้นโอเค เออ เฮ้ยมัน คือค่าสมาชิกเนี่ยมันมันไม่ใช่สามหมื่นอ่ะ มันแค่สามร้อย เออมันแค่สามร้อยถ้าเกิดไม่ชอบนี่คือ ปิดทิ้งได้เลย อ่ะปิดทิ้งได้เลย แต่ว่าตัวสมาชิกเนี่ยผมลงให้ทุกวันจริงๆดูเอานะ ล่าสุดก็คือเราคุยกันเรื่องของการแบ่งขายหุ้นนะการจัดพอร์ตแบ่งขายหุ้นทำยังไงนะก่อนหน้านี้ เมื่อวันก่อนนี้ก็ โอ อาร์ ปตท บี ที พี พี จี อ่ะตัวไหนน่าสนใจเปิดงบชนกันเลยนะครับ มีอ่าบอกงบ คิว หนึ่ง นะตัว auction auction นี่คุยกันมานานมากๆแล้ว คุยกันมาตลอดเลยนะฮะแล้วก็อัปเดตให้นะงบ คิว หนึ่ง มีอ่าอันนี้คุยนะคุยกับสมาชิกนะครับโมชิ น่าสนใจไหมคำนวณราคาให้ดูเลยนะครับ มีอะไรอีก จี เอ็ม ที ชาโยควรเลือกตัวไหน เออแต่ผมบอกในคลิปแล้วนะว่าผมไม่เลือกทั้งคู่สุดท้ายแม่งก็ลงทั้งคู่นะฮะอันนี้มาจากคำถามสมาชิกนะ เออแล้วก็อะไรมีกราฟเนี่ยอะไรพวกเนี้ยเออทำไมถึงไม่น่าสนใจถ้าน่าสนใจควรจะที่ไปดูตัวไหนแนวคิดเป็นยังไงคือทำให้หมดทุกคลิปความยาวประมาณสิบกว่านาที มีอย่างเงี้ยประมาณสามร้อย สามร้อยกว่าคลิปอะ แล้วก็ยังเพิ่มให้ให้อีกทุกวันอะ เออเพราะฉะนั้นถ้ามาเป็นสมาชิกแล้ว สามร้อยบาทตกคลิปหนึ่งไม่ถึงบาทเลย คุ้มไม่คุ้มก็อ่ะลองประเมินดูแล้วกันนะครับอ่ะ ถ้าอยากจะสมัคร ทำยังไงก็ไปไปที่คลิปใดคลิปหนึ่ง นะครับ จากนั้นที่ใต้คลิปเนี่ยมันจะมีคำว่าสมัครถ้าปุ่มสมัครเนี่ยมันไม่โชว์ทักไลน์มาก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใน iPhone ก็เข้าไปที่ Safari ครับแล้วก็ล็อกอินชื่อคุณ มันก็จะโชว์ปุ่มสมัครขึ้นนะครับ แต่โดยทั่วไป Android เนี่ยไม่มีปัญหา Android จะสมัครได้เลยนะแต่ผมทำ iPhone มันก็ไม่มีปัญหาผมก็สามารถสมัครสมาชิกของตัวเองได้เหมือนกันนะครับโอเคอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ